แอบรักข้างเดียวมานานจนกลั้นไว้ไม่อยู่กับสาวอาลีน่าซึ่งเป็นฉากที่ตรีประภาตัดสินใจครั้งใหญ่บอกรักพี่เมคินพระเอกอาเล็กธีรเดชเบื้องหลังฉากนี้ไม่ง่าย ภายใต้หน้าตาที่ดูนิ่งขรึมของอาลีน่าแต่ข้างในใจคือเขินไม่ไหว ส่วนพี่อาเล็กก็น่ารักคอยแกล้งน้องตลอดไม่ให้น้องเครียดเกินไป งานนี้สาวอาลีน่าขอมาเปิดใจถึงวันนั้นว่าจำได้ไม่ลืม ให้กลับมาเล่าอีกครั้งก็ยังใจสั่นไม่หายเลยค่ะ
คือพูดถึงก็ยังแบบใจสั่นอยู่เลยอะฉากนั้นคือต้องรวบรวมความกล้าสุดๆ ทุกวันคือต้องคิดไต่ตองว่าถึงเวลาหรือยัง ก็พอบอกออกไปแล้วก็อาจจะมี feedback ที่ดีกลับมาบ้างแหละ เพราะเขาก็ดีแสนดีกับเรามาตลอดดูแลเราอย่างดี ไม่ได้เขินมากค่ะ แต่อยากที่จะให้เกิดขึ้นมากๆ <laughs> อย่างเช่น เรารู้สึกเลยว่าตีประภาเนี่ยรอไม่ไหวแล้ววันนี้แหละมันต้องได้ <laughs> เลยก็รู้แล้วอะแบบว่าต้องพูดยังไงกับตีประภา ตีประภาก็เตรียมตั้งหน้ามาอย่างเดียวเลยว่าจะเกิดอะไรขึ้น ก็มาดูกันนะคะว่าจะได้ความรักจากพี่เมคินไหม ความรักแบบนั้นนะที่ไม่ใช่พี่น้องอะที่เราต้องการอะ <laughs>